สาเอ้ยก็ยังมีศรัทธายังเอ้ยตองเพิ่นได้มีจดหมายน้อยเขียนเป็นหอยเข้ามาใส่เลยนอเอ้ยแม่นะทางไอ้แฟดเอ้ยทองอยากให้ทางบอกขับบ่อดำพร้อมทั้งน้องนัดไทยสิขับให้ส่งพรแม่มาขอบใจเลยพี่น้องศรีวิไลพี่น้องปากชันเอ้ยขอบใจพี่และน้องได้มาร่วมอยู่ในงานได้สละเวลามาร่วมทานงานนี้แม่มาเมตูบุญยงเพิ่นยังมีเด้อภาคเขาอาหารเฮาธรรมศาสตร์เด้ออีแม่เด้อเป็นทั้งลาบและก้อยสิเตรียมตอนพ่อแม่มาแม่มาคณะคานนิสาหรือว่าบ่เพียงพอขออภัยแทนศรัทธาเฮาผู้แต่งทานวันนี้สาเอ้ยผู้มีหลายผู้มีหน่อยทั้งศรัทธาเพิ่นบอกว่าเด้ออดหาเนบัดแต่พี่ได้น้องสิเนื้อใจได้ลังมาแม่มาพี่น้องศรีวิไลเอ้ยคันเป็นมาคอดแล้วอย่าเฝ้าตั้งลาเมื่อเด้อคันเป็นเวลาเหลือมานั่งนำส่งน้อง
เป็นว่าคันเป็นน้ำประกอบของไอ้กะโอทองดอกเป็นสียังบ่มีคู่ซ้อนเมียไอ้ก็บอกมีว่าตีเอเอไอโอทองเอ้ยไอ้เดินนางเอ้ยทองเอ้ยตองให้ดีสิแต่งแห่มาเย้ยสิเป็นบ่แม่ว่าขัดไปยวดน้องแล้วขันมาเย้ยน้องแล้วข่าวเดียวสิมีจากสิเป็นดีแม่ว่าไอ้โอทองเอ้ยเดียวนี้ยังบ่แล้วยังมีจดหมายค้างในล ว่างกลางทางนี่เด้อ เมนว่าขันบ่อ่านก็บ่ได้ยังเป็นไข้ป่วยปี เออน้อคละจดหมายการนี้เขียนจากเจ้าได้ไงสีชมพูวตี เออน้ออันนี้เด้ไอ้สีชมพูเอ้ยจักสิเอาอย่างให้แทนคุณอย่าไอ้ไง เมนว่ามีแต่เงินสัมบัติเปียตามตึงเพมสมพานมาตีไอ้สีชมพูเอ้ยมีแต่พรปากเป้าสิเอาให้ส่งคืนไอ้ก็เด้อ เมนว่าตั้งแต่นี้ไปนานับแต่ครอบครัวเจ้าให้มีแต่ความสุขได้เนื้ออันตรายภายทุกก็จะเวนมาไกล เออเนาะคันเป็นการสังเก็บไข่ไอ้แค่เหงื่อเปียลอยขอให้หายดีเว้นขิงเจ้าให้อยู่ดี เออเนาะสาธุเดไอ้สีชมพูเอ้ยยามจะมาทำสร้างสิกินทานนำอีเมบุญยงมือนี้ ยามเจ้าคืนเมื่อบ้านเงินสารให้โชคใหญ่เด้อเด้อ เมนว่าขาดเป็นโศกสีดึงให้มีเงินมีคำเด้อเด้อไอเด้อ เมนว่าบดีไอสีชมพูเอ้ยขาดเป็นโศกที่สองยังมีเก็บมีไข่โศกที่สามนั้นหาเงินได้หลายก็พี่เก่าได้เด้อไอ บุญเส้นส่วนนี้ ให้นำคำตลาดเด้อบ่อาย เด้อ เอ เอ น้ออันนี้เดียนี้ยังบ่แล้วยังมีศรัทธาเจ้าจะเอื้อยใหญ่ผู้ใจดีว่าตีอาย เอ น้อเอ้ยตองเอ้ยทองเอ้ยไอ้แฟกสมละน้อสมจะเป็นสถานตั้งได้ตกแต่งกองบุญว่าตี เอ น้อเอ้ยได้มีสัมกุศลได้ฟ้าเงินบ่มีอันว่าเดบ่มีหลายบ่มีน้อยจิตใจเอ้ยกะปอละ เอ้น้อเอ้ยทองเอ้ยตองยามทหารน้อยน้อยขอให้ได้บุญหลายเด้อเอ้ยนั้นทานเป็นไฟขอให้ได้บุญมา เมนว่าเอ้ยจะอืดเอ้ยจะอยากจะขาดเขินจากแนวเด้อทองให้เจ้ามีเป็นเหวกะหังมีดีได้ เมนว่าเอ้ยนั้นทานมาแล้วคิดเงินขอให้เต็มไทยดำเด้อเด้อเอ้ยเด้อนั้นทานมีนี้คิดคำขอให้เต็มได้ปาน ยามเจ้านั่งอยู่บ้านสนุกนับตั้งแต่เงินเด้อเด้อ เอ้น้อยตองไอ้แฟกเงินของเจ้าทานมีนี้ตกน้ำขอให้เป็นไทยคำเด้อเด้อศรัทธาเด้อ เอ้น้อยทองก็คือการเงินของเอ้ยทานมีนี้ตกไฟขอให้เป็นไทยแก้วเด้อเนอขันตกมือพวกเอ้ยแล้วให้เป็นน้อเงินตาเด้อแม่ เมนว่าปรารถนาซ้ำสิ่งใดขออย่ามีอันแห้งแรงง่ายอย่าเขินขาดอุบาทหากพยาไทยจะมาใกล้เบียดเบียนพวกเอ้ย เด้อเอ เอ เอ แต่ของดอกเพน ลันสาธุเด้อให้ได้บุญนำกันเอ
เออเด เต็มเป็นเวินบุญสิเวิน เออน้องอายได้ฟังเสียงเบาขนาดเมาจนว่าสวงสายฝนเออขนาดบ่ได้กินบักสมแค่ทางอายกระสวงเมา แม่มาแม่นแทบ น้องมัดผาซ้ำสั่งเว้าน้องอ่อนบ่มีผัวใส่ฝนเอ้ยบ่มีผัวนอนนำกระบอดตายอย่าใจน้อย แม่มาไอ้เบาสีวิไลเพิ่นสิคอยน้องเอาใจสวยสาวแม่ข้างคนสวยเอาใจสวยอยู่เด้ออุ่น แม่นาน้องผู้เกมตุนพุนลืมเสดอเรื่องเขามันสิเศร้าหม่นมองลืมคนเก่าขาเอาไม่แต่มอมน้องไอ้ที่ท้องเที่ยวหาดอกเด้อน้องแม่นาไอ้เบาสีวิไลน้องใหญ่สีสมบูเพิ่นผัดว่าบ่ยันเสียเวลาสิมันมาหาเจ้า แม่นาที่คอยโนเอาเพชรตุ้มคุ้มกายไทยเปิงเสิงขับกับไอ้เบ้าสีวิไลปักสันลองเบิงสิถึงใจน้องนาดลายขอท่าแต่เรื่องจริง แม่ว่าสิบ่มีเด้อกองกิ่งยิงใจเนจากหัวใจสายบ่มียิงใดคำเอ้ยสิใส่ใจแต่ตัวเจ้า แม่มาขอเป็นเงาโนเทียมข้างเดินตามทางไปทุกทีแม่นคอยวันเด้อพันปีเด้อสิขอมีตั้งแต่เจ้าบ่ขอเบาผู้อื่นแทน แม่มาคันเป็นหญิงอยู่ในซ้ำพวกเกณฑ์ใจไอ้เมนนั้นคือนางนอนกลางคืนฝันละเมอนอนหลับประทับใจบาพิสายได้นอนนอน แม่มาไอ้บ่าวปักสันไอ้สีสมพูเพิ่นพันว่าอดทะแนมาน้องลองเป็นของอายสิให้สุขสบายคุณนั้นคุณยังบ่ท้อว่าดีน้อง แม่ว่าสิพาสร้างพาโกโน ตกลงสนอลาอย่ามัวซาสิบ่ทัน แม่ว่าน้องคนเดียวซ้ำเขานั้นใจไอ้มันขนิ่งขาดเกตของเอ้ยตาบัดบาดคือนางน้องละเมอฟันพอ แม่มาบางบ่นอหัวใจเจ้าพอที่เอาไอ้ได้บ่ ไอ้นี่ใจจดจ่อขอเพียงนางรับปากไอ้สิหมายมันไว้แต่งงานสังวานวานเอ
แก่แล้วก็ยัง
สาธุ มาที่ลุงเสียงเลวยังมีพระเมตไทยแก้วแม่มารดาเขาน้อยแม่เขตเอ้ยแม่บุญทันเอ้ย แม่มาทางอีแม่บนทองนั้นกระดังเดียวกันพร้อมแม่ช้างเอ้ยมือนี้แม่มีเงินมาให้ของขวัญเอามาป้อน แม่มาขมิ้นนอกจากนั้นน้อทางอีแม่สิตาเด้อพับพร้อมบรรดาแก้วอีแม่เฮา เออน้องสายฝนเอ้ยจากเที่ยวยังซ้ำให้เจ้าแก้วแม่บรรดาเขาน้อจากสิส่งเงินทองอีแม่เอามาตอน แม่มาลูกบ่มีเด้อยังให้ที่อวยพรก่อนปีใหม่เด้อแม่เด้อแม่ตู้เขนอีแม่บุญทันแม่บดทองก็คือกันแม่ช้างเอ้ยแม่สิตานบุญกุศลแม่สร้างไว้ให้นำคำคู่สุแนวแม่มาอีแม่เอ้ยแม่มาทำบุญเมื่อนี้แล้วให้ขายคอหายเขนเด้ออีแม่เขนเด้อให้ขายเจ็บหายเป็นเด้อแม่เด้อบาปกรรมอย่านำตองแม่มาแม่ตัวบุญทันน้องก็คือกันแม่บอดทองเอ้ยแม่สางแม่สิตาเอ้ยแม่อย่ามองอย่าเศร้าแนวบ่ดีอย่ามาม่อเด้อแม่เด้อเออน้อยแม่เอ้ยสิ่งบ่ดีอย่าสมาพบพ่อไปนา กะยามีลูกเด้อว่าแต่เบาเท่านี้ก่อนจังคอยต่อเติมก่อนเออ
เออเดแก้วแกงเวนเต็มมือเออคันให้ฟังไอ้อดทองเว้าพัดเปียงเอาแต่บ่อนนางเทเดเมนว่าไอ้อดทองเอ้ยบ่นางนี้บ่เพสิเปียงไว้ให้ผู้ใดเมนว่าไอ้อดทองเอ้ยขัดจะน้องนี่มาไม่ให้สิบ่ถือป้ายาคาบ่นอ ย เมนว่าไอ้อดทองเอ้ยขัดน้องนี่มาใหม่นะสิบ่ถือปากยาเฟ ขัดมาเฮสู้สิบ่ถือพวกเขาสตี เออน้อเอ้ยคือว่าเอ้ยอ่อนตาจานไหลดีจานบ่ให้บรรเทาสวงกะเจ้าใจน้อง เออน้อไอ้โอทองเอ้ยเอ้ยขวันสัมผัสว่าขัดเป็นเป็นตาได้ก็ยังไข่เคียนเดีย เออน้อเอ้ยอ่อนตาเอ้ยจานบ่ได้อยู่ซ้อนสินอนลีอยู่บ่เป็นเลยเอ้ยเด้อ เมนว่าไอ้อดทองเอ้ยคันแม่นนาวเส้นเส้นคือจังคนเป็นไข้ว่าเด เอ้ยคือวันสัมผัสว่าขัดเป็นดาวหัวใจฟิงไฟกะบ่อุ่น เมนว่าอยากได้เดไออดทองเอ้ยอยากได้จุนบุญแก้มกะมาซ้อนดอกอยู่เกมกะบอ เอ้ยอ่อนตาเอ้ยพัดคิดจากใดดอกไอพี่ไปนอนเงียงเมืองเด้อ เมนว่าไออดทองเอ้ยต้องที่เสียงซ้ำทางเวนน้องที่เสียงทางคืนบ่ให้มืนตาได้กะบอ เออน้อเอ้ยเขือวันเอ้ยอ่อนตาเอ้ยเจจนเพ่งเจเมาคันเม่นเป็นตาได้ให้เจ้าอยู่นำกันกันเลยเอ้ยเด้อความสำคัญจะจืดจางให้เป็นห้าง เมนว่าไอ้บ่ทองสัมผัสว่าไอ้ได้มามีนี้ไอ้ใหญ่บ่มีเมียว่าเด็กเลยคือวันทำเอาจนหัวเสียอ่อนเพลียปันผักต้ม เออน้อเป็นว่าเด็กคันแม่นตกต้มแล้วคุยบ่คุยเข้ากะซาคันห้ามพี่ตกภาษาสิคืนบ้านก็บ่เป็น เอ้น้อยสิพาเอ้ยที่ของประเพณีทุกวิธีนำใส่วดีเอ้ยคำไขพันสิขอนำไอ้ต้นไทรไว้สะกอน เมนว่าคันเป็นเพลงเท่าใดเอ้ยสิซื้อสิเอาไว้ดอกเอ็ดเฟนไอ เอเอ เอ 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 น้อยไม่ได้ไออดหอเอ้ยเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ยังแก้วแม่มารดาวตี เอ้น้อยแม่ปะดามีแม่เขนแม่บุญทานเอ้ยนับแต่เงินคำแก้วกระสอบยากเรือดีใสกระบอกแม่ยังมีจิตใจพัดฟ้าลงมาให้ แม่น้อยแม่สร้างแม่สีตาเลยจักที่เอาอย่างให้แทนคุณแก้วอีแม่ เอ้น้อยมีแต่พรซ้ำปากเบาสิเอาให้ส่งคืนเจ้าบังเด้ออีแม่เคดีแม่ปาดำดับได้อินอยู่ฟ้าให้ลิงโลกและเห็นได้เด้อแม่ แม่ว่าคอยหักษาซ้ำแรงไงให้อยู่ดีเด้อนะเจ้าไม่ได้ทานมาแล้วคุณพ่อพูดขอให้มานำปองได้เด้อแม่เด้อ แม่ว่าแม่ได้ไม่กินสมทานไม่ดีให้ขอให้คิดเด้อเด้อแม่ ให้ให้เก็บให้เป็นข้อเข็นอย่ามาไกล
เหลือนึกยึดเลย ผมมีเงินน้อยเอาที่เอาคนมาไกล เดี๋ยวหน้าเอาสแกนเอา คิว อาร์ ไว้เลยด้วย
เอ้น้อยแม่ประดับแม่เขนแม่บุญทานเอ้ยแม่มาทำบุญแล้วเก็บเก็บให้เศร้าซาเด้ออีแม่แม่เก็บขาก็ให้สวงแม่เก็บหัวหรือปวดท้องในเนื้อก็ยังมี
เจ้าก็ใจแข็ง
เอ้น้อยแม่สร้างแม่สีตาเอ้ยข้ามีปีได้มีเก็บปีสิมายังมีไทยหวยไผ่จะมามอง